ฟาร์มเห็ดของเราเนี่ยเป็นโครงการตัวอย่างของจังหวัด
อ๋อเราก็รดน้ำผ่านมือถือแล้วก็ตั้งเวลาอัตโนมัติ
เราช่วยคนพิการอีกทีหนึ่งครับ
ใช่
นี่ก็เรียกว่าเพื่อนช่วยเพื่อนเลยนะ
พิการคนพิการช่วยคนพิการครับผม
ใช่
พวกคุณนี้จิตใจงดงามคนขาดีมือดีอย่างพวกผมเนี่ยไอความคิดแบบนี้ยังไม่มี
อยากให้คนพิการออกสู่สังคมไปเที่ยวห้างสรรพสินค้าหรือไปงานบูธต่างๆ
สิ่งที่เราใจเรารักกล้าทำกล้าคิดกล้าแสดงออกครับผม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้รายการแชร์ยิ้มอิ่มบุญอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาครับอยู่ที่บ้านหนองสมงตำบลหนองบัวศาลาอำเภอเมืองครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาเรียนรู้ประสบการณ์ของพี่น้องคนพิการซึ่งดิ้นรนต่อสู้เพื่อชีวิตรอดวันนี้พวกเขาอยู่ได้โครงการที่ได้รับความร่วมมือจากภาคเอกชนโครงการเพาะเห็ดครับซึ่งได้รับการส่งเสริมจากสมาคมส่งเสริมอาชีพคนพิการครับสวัสดีครับน้องๆครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ น้องชื่ออะไรกันบ้างเนี่ย
ผมชื่อสมานหน้ากลางครับ
สมานนะ
ครับผม
เรียกว่าน้องสมาน
ครับผม
นะครับแล้ว
ผมชื่อสุเทพทิศกระโทกครับ
โอเคทั้งคู่เป็นคนนครราชสีมา
ครับผม
ครับผม
ครับก่อนอื่นที่จะไปคุยถึงเรื่องโครงการเพาะเห็ดสาเหตุที่เราพิการ
ครับ
มันเกิดจากอะไร
ผมเกิดจากอุบัติเหตุการทำงานครับตกจากที่สูง คราวนี้ก็กระดูกไขสันหลังหักครึ่งเลยครับ
ครับ
คราวนี้ก็พิการครึ่ง
ครึ่งล่าง
ใช่ครับ
ครึ่งล่าง
เดินไม่ได้ ตกมาปุ๊บก็ไม่มีความรู้สึกครับว่าเราว่า ไปเลยครับว่าเราเดินไม่ได้ครับ
แล้วช่วงที่รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยอยู่นานไหมรักษา
ครับ อยู่35วันครับ
เดือนกว่าๆนะ
ครับผม
แล้วสุดท้ายทางแพทย์ก็วินิจฉัยว่า
เราพิการใช่ครับ
พิการ ความรู้สึกแวบแรก
ใจหายวาบเลยครับเราว่าเราคนที่เคยเดินได้เพราะว่าเดินมาได้ต้องทำใจครับ
ใช่ ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
29ครับ
29
29ปีครับ
ครับส่วนสุเทพแล้วฮะ
ผมก็เกิดจากการขับรถ ของตัวเองเมื่อก่อนนี้ผมประกอบอาชีพ รับจ้างขับรถบรรทุก
เป็นสิงห์รถบรรทุกมาไง
ใช่ครับ
โอ้คนขับรถบรรทุกนี่ทำงานต้องอึดมากนะ
ต้องวิ่งกลางคืนอย่างเดียว
อ๋อ
กลางวันก็วิ่งแล้วแต่ระยะทาง
ครับ ครับ
รถเทรลเลอร์ยาวๆรถพ่วงที่บรรทุกน้ำมันนะครับ
โอ้ อ๋อขับรถบรรทุกน้ำมัน
ครับผมไปส่งน้ำมันที่ประเทศจีน
อ๋อ
ก็ต้องผ่านสปป.ลาวไปแล้วก็จะไปถึง
อ๋อ และ
จีน
แล้วจุดที่เกิดเนี่ยเกิดในบ้านเราหรือเกิดที่
ในฝั่งสปป.ลาวเป็นความประมาทของตัวเราเอง
เป็นความประมาทของเราเอง
ครับ
เรายอมรับว่าเรา
ยอมรับครับเพราะว่าง่วงแล้วฝืน
อืม
เพราะว่าปกติง่วงก็ต้องจอดที่พวกเราคุ้นๆกันแล้วก็ที่การอบรมมาเนาะ
ครับ อ่า ครับ
ง่วงแล้วต้องจอดข้างทาง
อ่า อืม
งีบ
อืม
สักพักเราไปต่อ
ครับ
คราวนี้ผมบอกว่า มันเหลือแค่20 โลเองจะถึงที่จอดแล้วละจะถึงที่พักเราแล้ว
อืม ขอลุยเลย
ก็ตอนนั้นก็ประมาณทุ่มหนึ่งครับ
อืม
ทุ่มสองทุ่มเงี้ย
ครับ
ก็จะไปจอดแล้วก็จะกินข้าวพอดีตรงนั้นมีจุดพักรถ
อืม ครับ
เราก็ฝืนไปแต่มันไม่ถึง
อืม
<laughs> มันหลับก่อน
หลับก่อน
ครับ
สาเหตุจากหลับใน
ใช่ครับคือมันมีเป็นทางโค้งหน่อยๆเนาะแล้วมันจะมีเสาทางโค้งที่เป็นลายๆนะครับเหมือนบ้านเรานั่นแหละ
ครับ อืม ครับ
แล้วก็ขับไปช้าถนนมันก็จะประมาณเนี้ย
ครับ
ก็ ไปชนเสาทางโค้งตึ๊บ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 ประมาณ3 เสา
อืม
เราก็กระเด็นตกลงมาจากหน้ารถเลย
ไม่ได้รัดเข็มขัด
ใช่ครับ เพราะความประมาท
<laughs> อันนี้ก็เป็นหนึ่งของเหตุ
ใช่ครับเพราะว่าทุกคนต้อง
ประมาท อ่า
คาดเข็มขัดนะครับเพราะเขาทำมาให้คาดแล้ว
ใช่ ครับ
เขา safety หมดแหละรถอ่ะ
อ่า
แต่เราประมาทของเราเอง
ประมาทของเรา
แล้วการอบรมการขับรถอ่ะเขาก็อบรมมาหมดเรียบร้อยแต่เราฝืน
ครับ อืม
เราคิดว่าเราจะเก่ง
<laughs>
<laughs> แต่มันก็ไปไม่รอดหรอกครับ
แล้ว แล้วตอนนั้นรู้สึกตัวไหม
มันก็รู้บ้างครับมันก็ งัวเงียเนาะ
อืม
ขยับไม่ได้
อืม
ก็ได้แต่โบกมือขอความช่วยเหลือจากเพื่อนเพื่อนขับรถตามหลังมา
ครับ อืมอืม
ตอนแรกก็ไปที่โรงพยาบาลแขวงลมไทรก่อนนะครับแล้วก็
อืม
เขายังไม่บอกหรอกว่าเป็นอะไร
อืม
เขาบอกว่าแต่หลังหัก
อืม
ทีนี้ผมก็เลยแบบขอกลับประเทศด่วนเลย
ครับ
ก็ส่งมาที่ด่านเชียงของจังหวัดเชียงราย
ครับ อืม
แล้วที่จังหวัดเชียงรายบอกว่า คุณพิการนะคุณเดินไม่ได้อันนี้ยังไม่ฟันธงนะ
อ่า
มาฟันธงที่เวลาก็เอาไปเอ็กซเรย์เข้าอุโมงค์เข้าอะไรเสร็จเรียบร้อย
อืม อืม
หมอที่ผ่าแกก็มาบอกว่า คุณไม่ต้องให้ความหวังตัวเองแล้วนะคุณจะพิการตลอดชีวิต
พูดอย่างนี้เลย
ใช่ครับหมอจะผ่าตัดให้นั่งได้
อืมพอหมอบอกงั้นรู้สึกยังไง
ก็เศร้าหน่อยแหละ
เศร้า
ครับ
เศร้าหน่อยเดียวเอง
เศร้าหน่อยนึงเพราะว่าไอ้เตียง
เก่งนะเศร้าหน่อยเดียวอะ
หน่อยเดียวครับเพราะว่าเตียงข้างๆอ่ะเขามานอนสองวันเขาก็เข็นออก
อ่า
เขาตายครับเสียชีวิต
อ๋อ
ครับ
มันเกิดภาพเปรียบเทียบ
ใช่แล้ว
อย่างน้อยเรายังมีลมหายใจยังมีชีวิตอยู่
ใช่ครับแล้วบางคนก็ไอ้เกิดอุบัติเหตุหัวกระแทกอะไรก็มาถึงก็พูดกันไม่รู้เรื่องแหละหมอคุยอะไรก็ไม่รู้เรื่องโวยวายกันเนี่ยโวยวายมาแท่งกันอยู่ในห้องเราก็มองดูก็โอ้ปลงสังขารละ
อืม อืม ครับ อืม
แต่เรายังดีที่ว่ายังคุยรู้เรื่องก็ฟังท่านวอ
อ๋อ
ฟังพระอาจารย์หลายๆหลายๆพระอาจารย์
ท่านว่า
ครับ
สมานตอนที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยมีครอบครัวอย่างตอนนั้น
ครับ อ๋อมีแล้วครับลูกสองคนครับ
ลูกสองคน
กำลังเรียนหนังสือกำลังการแบบว่าการใช้เงินอยู่ป.3กับอนุบาลครับช่วงนั้นครับ
อ่า ชั้นไหนชั้นไหน อืมอืม แล้วพอเรารู้ว่าเราต้องเผชิญกับการที่เราต้องเป็นคนพิการบ้าง
คิดถึงอนาคตลูกเลยครับว่าเราจะหาเงินว่าการช่องทางหาเงินการให้เรียนลูกให้ลูกเรียนหนังสือยังไงยังไง
ครับ
ใช่ครับ
แล้วภรรยา
โอ้ภรรยานี่ก็อยู่ประมาณ2 ปีครับอยู่กับเรา2 ปีแล้วก็ไปหา ไปที่อื่นนะครับ
ความรู้สึกที่ ภรรยาต้องแยกทางไป
ก็เสียใจกันครับ
เสียใจแต่เราก็เข้าใจเขาได้
ครับ ทำใจใช่ครับก็ให้โอกาสเขาหาสิ่งที่ดีกว่าครับผม
ไม่รู้สึกน้อยใจอะไร
ก็นิดๆครับครับผม
นิดหน่อย แต่สุดท้ายจำใจได้
ใช่ครับ
ครับสุเทพ
ครับ
ชีวิตปัญหาชีวิตเป็นยังไง เป็นคนพิการแล้วตอนนั้นมีลูกมีเมียยัง
มีแล้วครับ
มี
มีลูกคนหนึ่งแต่ตอนลูกก็เรียนอยู่ชั้นมาตั้งม.5 ครับ
พอคุณพ่อต้องเป็นคนพิการลูกคิดอะไรภรรยาคิดอะไรยังไง
เขาก็มาเยี่ยมครั้งหนึ่ง ครับ แล้วเขาก็จากไป
ครั้งเดียว
ครั้งเดียวที่นอนโรงพยาบาล
นี่พูดถึงลงภรรยานะครั้งเดียว
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วลูกอ่ะ
ก็เหมือนกันครับ
ลูกก็ไปกับแม่
ครับ แล้วก็พักหลังลูกก็มาหาบ้าง ถามว่าเสียใจไหมก็เสียใจครับแต่ว่า เราก็คิดไว้แล้วแหละเพราะคนอย่างเราก็ไม่คู่ควรกับคนอย่างเขา เขาคงไม่เห็น คุณค่าของเรามันเดินไม่ได้เนาะเขาก็รู้อยู่แล้วแหละ ก็มีเพื่อนมีอะไรเขาโทรบอกว่าเทพเกิดอุบัติเหตุเดินไม่ได้หรอก เขาก็มีแฟนใหม่
ปัญหาอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องสำคัญที่มองภาพได้ง่ายคือ เรื่องบริการสาธารณะและสิ่งอำนวยความสะดวกของคนพิการครับ
ร่วมส่งมอบรถวีลแชร์ 1,000 คัน ให้คนพิการและผู้สูงอายุที่ด้อยโอกาส ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เติมรอยยิ้มให้สังคม ร่วมบริจาคได้ที่ธนาคารกรุงไทย ชื่อบัญชี สมาคมส่งเสริมอาชีพคนพิการ เลขที่บัญชี 301-3-60253-8
เขาก็มีแฟนใหม่ ส่วนผมก็
ครับ
โชคดีหน่อยมีคนมา รู้จักผู้หญิงคนหนึ่งครับเขาก็เป็นคนดีแหละเขาก็มาดูแลผมถึงทุกวันนี้ ผมขอบคุณเขามากครับ ทีนี้ก็อยู่ด้วยกันมาก็ ทำมาหากินกัน
ส่วนลูกก็ยังมาเยี่ยมเยียนพูดคุยกันอยู่บ้าง
ก็โทรหากัน
ทุกวันนี้ก็ยังติดต่อลูกอยู่
ติดต่อครับ
ความสัมพันธ์ระหว่างพ่อกับลูกไม่ได้มีปัญหาไม่ได้มีอุปสรรคอะไรกัน
ไม่ มีครับ
เป็นความสะเทือนใจซ้ำซ้อนคือว่าภรรยาแยกจากทางคิดไหมว่าเป้าหมายในชีวิตจะเดินยังไงแต่ละคน เริ่มจากสมาน
ต้อง ตอนแรกผมไม่แบบว่าไม่วางแผนในชีวิตแบบว่าเหมือนอะไรตายอยาก แต่นอนอยู่บ้านเฉยๆไม่ไปทำไม่ได้ทำอะไรครับ คราวนี้ก็คิดถึงลูกลูกต้องเรียนหนังสือต้องกินต้องใช้ครับเราต้องคิดถึงตัวเองจุดเนี่ยเราคิดถึงแต่ตัวเราไม่ได้ครับ แล้วก็ทำหาสมัครงานคนพิการไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงมาอยู่ได้ของไอ้สมาคมส่งเสริมอาชีพนะครับ
กี่ปีถึงจะมาเจอสมาคม
ประมาณ5 ปีครับ
5 ปี เราอยู่ด้วยตัวเองโดยที่ไม่มีรายได้อะไรเลย
ครับผม ใช่ครับเดือนละ800ครับ ก็อยู่ถูๆจะใส่พ่อแม่ก็มา support นิดๆหน่อยๆครับ
อ๋อยังมีครอบครัวพ่อแม่ดูแลอยู่
ใช่ครับ ครับผม
และในแง่ชีวิตความเป็นอยู่ที่อยู่โดยลำพังเนี่ยเราขยับขยายเคลื่อนไหวด้าน
ก็ ตอนแรกๆการใช้ชีวิตแบบว่า
อืม
ลำบากมากครับคนพิการใช่เป็นการขับถ่ายการอะไร
จะเปลี่ยนกางเกงจะนู่นนี่ อืม
ลำบากทุกอย่างครับทำของผมนี่ทำช่วยเหลือตัวเองทุกอย่างเลย
อืม อืม
ตอนแรกๆนี่ก็ หนักหนักอยู่กันนะครับว่าของเราพิการเราแบบครึ่งท่อนอ่ะแต่
ครับ อืม
ตอนแรกๆจะหยิบของจะอะไรก็ไม่ได้ทุกอย่างครับ
และช่วงนั้นมีรถของรถเข็นอุปกรณ์อำนวยความสะดวกมีไหมตอนนั้น
อ๋อพอมีอยู่ครับแต่มันว่าไม่ค่อยสมประกอบครับเวลานั้น
อืมสุเทพอ่ะ
ตอนนั้นยังไม่ได้ผ่าตัดเลยคิดไว้ก่อนแล้วแหละผ่าตัดไปแล้วเราจะไปประกอบอาชีพอะไรเพราะมีภาระอยู่แล้วนะแม่ผมก็ความจำแกก็ไม่ค่อยดีละแก
อืม อืม เป็นอัลไซเมอร์ใช่ไหม
ครับคล้ายๆประมาณนั้นก็คือคุยกันรู้เรื่องแต่พอสักพักแกก็มาถามเราใหม่
โรคคนแก่ อืม ลืม
ลืมประกอบด้วยอายุเยอะแล้ว
ครับ
แล้วก็น้องก็พิการ
น้องก็พิการ
ครับ
เป็นอะไร
เป็ นใบ้ครับ
อ๋ออันนี้พิการตั้งแต่กำเนิด
กำเนิดครับเสร็จแล้วเราก็ยังด้านมาพิการอีกเอ๊ะแต่ลูกเรา
อืม อืม
มันก็โตเนาะเราก็ยัง แต่มันยังเรียนอยู่ก็ไม่เท่าไหร่หรอกตอนนั้นอยู่ม.5
อืม
ทีนี้ก็คิดว่าจะทำยังไงถึงจะ ดำรงชีวิตอยู่ได้แต่ไม่คิดจะฆ่าตัวตายนะครับ
อืม ไม่คิดนะ
ไม่คิดครับ
อืม
คิดว่าแต่ว่าเราจะไปทำอะไร
อืม
ที่ว่าจะเลี้ยงครอบครัวได้
อืม
ตอนนั้นผมยังทำงานอยู่นะผมเป็นพนักงานบริษัทอยู่ใช่ไหมนะครับ
อ๋อตอนพิการเนี่ยบริษัทก็ยังดูแลอยู่
แต่เพราะผมขับรถ ครับผมขับรถไงผมก็ ยังไม่ได้ออกจากบริษัท
อ่า
ครับ
บริษัทเขาก็ไม่ใช่ว่าให้ออกไปเลย
ใช่ครับก็ไปนอนอยู่ที่บริษัทอยู่สัก
โอ้ ก็ถือว่าบริษัทนี้เท่าแก่โอเคนะ
ปีกว่า ครับ
เป็นบางที่เจอลูกน้องแบบนี้
ทำงานให้เขาไม่ได้
อาจจะไม่ได้ไล่ตะเพิดแต่ว่าไม่ยอมดูแล
ไล่ทางอ้อม
ใช่ครับ
อืมบริษัทดูแลกี่เดือนหลังจากนั้นกี่เดือนกี่ปี
ก็ประมาณสักปีกว่าเลยนะครับ
เขาดูแลอีกปีกว่า
ครับแต่เงี้ย
โดยที่เราไม่สามารถทำงานให้เขาได้แต่เขาก็จ่ายเงินเดือนเรา
เพราะว่ารถน้ำมันมันก็จะมีหลายๆคันก็จะเป็นลานจอดรถ
อ่าอ่า เขาก็ให้มาช่วยงานบริษัทบ้างก็คือ
เราก็เฝ้า
เหมือนทำหน้าที่รปภแล้ว
ใช่ใช่
ดูแลใน
ก็อยู่ไปก็
อยู่ไปและ
มันก็มีเพื่อนมีอะไร
อ่า
เพื่อนที่ขับรถด้วยกันนั่นแหละ
ครับ
ครับเขาก็ support ดีครับ
แล้วหลังจากนั้นทำไมเขาหยุดครับพอ
ผมลาออกจากบริษัท
อ๋อ
เพราะเพื่อนร่วมงานมันบางคนมันก็ มาอิจฉาเราบ้างอะไรบ้างเงี้ย
อืม
ผมก็ไม่เข้าใจนะว่า
เขาเรียกมาบูลลี่นะคือเห็นเราพิการแล้วเจ้านายก็ยังมาดูแล
ใช่ ฟ้องนายขายพวก ใช่บอกโอ้ยมันเดินไม่ได้จ้างไว้ทำไม
อ่า เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเป็นภาระ
บอกโอ้ยกูไม่ต้องอยู่กับพวกมึงกูก็อยู่ได้ผมก็พูดงี้เลยผมก็ไปลาออกเลย
ออกมาตอนนั้นมีเป้าหมายยังว่าเราจะไปทำอะไรต่อ
ก็ว่าจะไปขายของครับ
อ๋อจะมาเป็นพ่อค้าดูแลตัวเอง
ครับก็เลยไปขายของตลาดนัดขายเสื้อผ้า
อ่า อ่าเก็บหอมรอมริบเงินที่มีอยู่ไปลงทุนค้าขายเลย
ครับ ใช่ครับ
อืมแล้วโอเคไหมค้าขายตอนนั้น
ก็อยู่ได้นะครับ
อยู่ได้นะ
เรามาเจอโควิด
อ๋อมาเจอโควิดก่อน
ครับ ก่อนเจอโควิด
ถ้าไม่เจอโควิดอาจจะเรียกเสี่ยสุเทพแล้ว
ก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับ <laughs> เป็นสายฮาร์เลย์ครับพวก
นะ โอ้โหสายโจเลยนะ
เสื้อวงเสื้อฮาร์เลย์ ครับครับเพราะว่ามันมองไปถ้าเกิดเป็นแฟชั่นเราตามไม่ทันแต่พวกฮาร์เลย์มันจะคงกระพัน
อ่า อ่า ใช่ใช่ของกระพันมีสไตล์ของมันเอง
ครับ ใช่ครับ
แล้วมีฮาร์เลย์สาวๆมา
มีส่วนมากก็จะเป็นสาวๆแหละ
ถูกใจบ้างไหม ฮะ
ส่วนมากก็จะเป็นสาวๆแหละผู้ชายไม่ค่อยมา
<laughs> ไม่มัน ถ้าผมเป็นสาวๆนะบอกตรง คุณขาย เสื้อในแนวนี้นะ
ครับ
แล้วคุณก็ โทษนะพิการด้วย
ครับ
โคตรนับถือนะอาจจะหลงรักคุณเลยนะถ้าผมเป็นสาวๆนะ
โอ้โห เมียผมก็อยู่ครับ
มาเฝ้าเลย
เฝ้า เพราะต้องช่วยตั้งร้านช่วยอะไรก็ต้องดิ้นรนอ่ะ
ครับครับ
ครอบครัวเราก็ มีภาระมีอะไรตั้งหลายอย่าง
อันนี้ขายเสื้อผ้าของคุณทำอะไรตอนนั้น
เมื่อเพาะปลาสวยงามเพาะกุ้งตอนนั้นกุ้งสีกำลังมาดังช่วงนั้นนะครับ
อืม อืม
ผมก็เพาะไปเรื่อยๆเพาะขายให้เด็กน้อยปลาคงปลากัด
อืม อืม
ปลาพวกปลาสวยงามทุกอย่างนะครับ
ก็ทำอยู่ที่บ้าน
ใช่ครับทำพอที่คนพิการเราของเราทำได้ครับผม
ทำอยู่ที่บ้าน อืม อืม รายได้พออยู่ด้วยตัวเองไหม
ร้อยกว่าบาทครับเต็มที่
ต่อวัน
ใช่ครับ
ก็ไม่พอนะพูดถึงจริง
ใช่ครับใช่ครับ
ปัญหาอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องสำคัญที่มองภาพได้ง่ายคือเรื่องบริการสาธารณะและสิ่งอำนวยความสะดวกของคนพิการครับ
ร่วมส่งมอบรถวีลแชร์ 1,000 คัน ให้คนพิการและผู้สูงอายุที่ด้อยโอกาส ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เติมรอยยิ้มให้สังคม ร่วมบริจาคได้ที่ธนาคารกรุงไทย ชื่อบัญชี สมาคมส่งเสริมอาชีพคนพิการ เลขที่บัญชี 301-3-60253-8
แล้วหลังจากนั้นเป็นยังไง
ก็มาอยู่เนี่ยครับอยู่ที่สมาคมเขาเนี่ยทางผมรู้จักกับพี่สุเทพ
อืม
ว่าแนะนำมาคราวนี้
อืม
นายกคนเก่านายกมณีรัตน์ก็
อืม
โทรมาให้มาทำงานตรงจุดเนี่ยครับรู้จักกันมาประมาณเกือบ
อืม
7-8 ปีแล้วครับ
อันนี้ต้องอย่าง
ไปนอนเจอที่โรงพยาบาลครับผม
อ๋ออย่างนี้ก็ต้องย้อนไปถาม
ครับ
สุเทพว่า
ครับ
รู้จักสมาคมยังไง
ก็นี่เรื่องขายเสื้อผ้านี่แหละครับ
อ่า
คือขายเสื้อผ้าตอนนั้นยังไม่โควิด
อืม
คือรู้จักกับพี่นันนะครับเป็นนายกคนปัจจุบันนะครับพี่นัน
อืม
เจอกันที่นอนโรงพยาบาลแกก็เล่าให้ฟังว่านอนเตียงติดกันทีนี้ก็ยังไม่ตัดสินใจมา
อ๋อ อืม
ก็ขายเสื้อผ้าอยู่อันนี้ก็รู้จักยายหมวยครับเป็นคุณยายแก่ๆ
อืม อืม
แกก็มาถ่ายรูปเมาไม่ขับอะไรเงี้ย
อืม
ผมก็เอ๊ะ ยายทำงานเมาไม่ขับ
อืม
เอ้ายายมันเป็นงานเหรอครับยายผมก็งงเนาะผมก็
อืม
แกบอกว่า แค่ช่วยยายจับถ่ายภาพแค่นี้ยายก็ได้เงินแล้วก็ว่างั้นนะ
อืม
ผมก็โอ้มีงี้เลยเหรอผมก็กำลังขายเสื้อผ้าอยู่อึ้งไปฟังขอเบอร์แกไว้แล้วทีนี้แกมาที่นี่แหละมาแกก็คงจะเล่าให้นายกมณีรัตน์ฟังนะครับ
อืม
นายกมณีรัตน์ก็โทรมาหาผม
ก็ชวน
อยากจะทำงานแม่ว่ะถ้าอยากมาเดี๋ยวนี้เลยบอกโอ้
มาช่วยงาน อืม
ผมไม่ได้ล้างหน้าเลย <laughs> บอก เขาจะประชุมกันเนี่ยบอกผมก็ขับรถมาเลย ก็มาแกก็รับเข้าทำงาน
ก็ได้รับการแนะนำว่ามาช่วยงาน
ครับก็ทำมาไม่ขับนี่แหละทำเหมือนคุณยายทำนี่แหละ
อ่า อ่า
ต้องขอบคุณของพี่เทพขอบคุณของไอ้เครือข่ายเมาไม่ขับ
ครับ อืม
ใช่ครับก็ขอบคุณมูลนิธิเมาไม่ขับแล้วก็บริษัทปตท.
ครับ
OR แล้วก็
ไทยธนชาติครับที่ได้โอกาสคนพิการได้มีงาน
ของ ที่
ครับ
ทำ
ใช่
ก็มีรายได้ต่อเดือนเดือนละ9,000ใช่ไหม
ครับ
ใช่ครับ
ประมาณ
ก็พอได้
ไม่มากไม่น้อยก็ช่วยว่าให้ชีวิตความเป็นอยู่ของคนพิการดีขึ้น
อืม
ครับ
ครับผม
ครับนอกจากทำงานเป็นอาสาสมัครจิตอาสากับมูลนิธิเมาไม่ขับแล้วก็มีรายได้ประจำแล้ว
ครับ
แล้วโครงการเห็ดเนี่ยมันเกิดขึ้นยังไง
โครงการเห็ดนี่ตั้งแต่ปี62ครับของเซ็นทรัลนี่ก็ต้องขอบคุณเซ็นทรัลอีกทีนึงครับว่าเขาให้
ถูกต้อง บริษัทในเครือเซ็นทรั
ใช่ครับเขา
ลกรุ๊ปนะฮะ
ใช่ครับเขาให้งบประมาณของคนพิการมาให้งานคนพิการมาทำ
ครับ
ให้ตอนนั้นมันให้มากี่คนนะพี่ประมาณ40กว่าราย
40ใช่
ครับผม
คือเอาจำนวนคนมาเพื่อที่จะมารวมกัน
มารวมหุ้น ต้องรวมหุ้นใช่ครับ
รวมหุ้น
ให้แบบว่าเป็นก้อน
เป็นก้อนเป็นเงินก้อน
ครับผม
แล้วก็
ท
ฝึกอาชีพทำเห็ด
ใช่ครับให้คนพิการ
ำโรงเห็ดสร้างโรงเห็ดอะไรพวกนี้
อยากให้เล่าเรื่อง โรงเห็ดนิดนึง
ครับ
โอเคเงินทุนเราได้จากเซ็นทรัลแต่ในแง่ของความรู้ของอุปกรณ์เทคโนโลยีเนาะ
ครับ
อ๋อครับ
ตรงเนี้ย ใครมาช่วยส่ง
ของฟาร์มโคราชเห็ดฟาร์มเขาจะมาสอนวิธีการตั้งแต่การเพาะเลี้ยงการ
อันนี้ก็เป็นเอกชนนะ
ใช่ครับตั้งแต่การทำก้อนเห็ดตั้งแต่ไอเป็นไอ
โอเค เอาขี้ลุ่งขี้เลื่อยมา
เขาเรียกอะไรขี้เลื่อยตั้งใช่ครับ
พูดง่ายคือเรียนรู้การทำเชื้อเองเลย
ใช่ครับ ตั้งแต่การเพาะเก็บการเก็บเกี่ยวการดูแลรักษาการ
ครับ
ทุกอย่างนะครับ
ครับแล้วส่วนโรงอ่ะโรง
โรงนี้
ก็ติดต่อช่างที่เขาเคยทำแล้ว
อ่าฮะ
ครับ
ก็โดยใช้เงินทุนที่เราลงหุ้นร่วมกัน
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ซึ่งเงินตรงนี้คือเงินของเซ็นทรัล
ครับ
ครับผม
ครับเมื่อสักครู่เนี่ยพี่ได้ข่าวมาว่า ฟาร์มเห็ดของเราเนี่ยนะ ได้รับการส่งเสริมจากหลายๆหน่วยงานแล้วก็เป็นโครงการตัวอย่างของจังหวัด
ครับ
ครับ มันมีอะไรจุดอะไรน่าสนใจ
ก็ อ๋อเราก็คือรดน้ำผ่านมือถือแล้วก็มี
รดน้ำผ่านมือถือ
ใช่แล้วก็ตั้งเวลาอัตโนมัติ
อุณหภูมิ ครับผม
แล้วก็
ควบคุมอุณหภูมิ
ครับแล้วก็มีอุณหภูมิบอกว่าตอนนี้ดวงเห็นเรามันร้อนไม่ร้อนอะไรประมาณนั้น
อ๋อนี่ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงเลยนะ
ครับ
และใครมาแนะนำ
อาจารย์จากมทรครับ
มทรคืออะไร
มทรก็มหาวิทยาลัยราชมงคลอีสาน ครับ
อ๋อเขาเข้ามาช่วย เสริมทางเทคนิคให้
ช่วยดูช่วย ใช่ครับ
แล้วเขาเอาเครื่องไม้เครื่องมือมาช่วยไหม
มาครับเขาก็เอาไอ้ตัวที่ว่าเขาจะเอามา present นั่นแหละ
ระบบเซ็นเซอร์ในการ
ใช่ ใช่
ปรับอุณหภูมิครับผม
ควบคุม สั่งด้วยมือถือเลยนะ
ใช่ครับ
โอ้ยงี้เราก็สบายเลย
ครับ
เราก็มีหน้าที่เก็บเห็ด
อย่างเรานอนอยู่ห้องก็ปรับอุณหภูมิได้อย่างเดียวคอยเราก็มีหน้าที่เก็บเห็ดอย่างเดียว
อ๋อ เขายังไม่มีเครื่องมือเก็บเห็ดนะ
ครับผม ใช่ครับ
คงจะยากอะไรเครื่องมือเก็บเห็ด
ใช่ครับ
ไม่มียายฉิมเหรอ
มัน โอ้ยยังชิมไม่เจ็บเห็ดอะไรแล้วครับ ตอนนี้ตัดอ้อยก็ยังไอ้นี่อยู่นะ
<laughs> โอเคโอเคขำๆเนาะ
ครับ
คุยกันจะได้ไม่เครียด ทีนี้เอาละในวันนี้ลงเพาะเห็ดเรามีความพร้อมตั้งแต่ทำก้อนผลิตนะ
ครับ
แล้วก็สามารถควบคุมอุณหภูมิในการผลิตนะ ในการจำหน่าย
บางคนก็มารับซื้อ
อืม
บางทีถ้าขาประจำเราก็ไปส่งเขา
อืม
บางทีที่เขาจำหน่ายก้อนเห็ดให้เราอ่ะ
อืม ครับ
เขาก็มารับเราไปครับ
มารับซื้อไป ราคาเขาให้เราอย่างไงตามราคาท้องตลาด
ใช่ครับก็ประมาณนั้นนะครับกำไรนิดหน่อย
จริงๆบรรดาพ่อค้าแม่ค้านะถ้ามาซื้อที่เนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะมี ราคาพิเศษนะ ครับอยากจะถามหน่อยสมาน
ครับ ครับ
ไอ้รายได้จากการเพาะเห็ดเนี่ยขายเห็ด ต่อโรง
เดือนละ 2-3 หมื่นบาทต่อเดือนครับ
โอ้รายได้ดีนะ
ใช่ครับ
อย่างข้างหลังนี่
แต่เราต้องมาเฉลี่ยให้
อ่า
คนพิการที่ได้สิทธิโควต้า ของเซ็นทรัลด้วยครับ
อืมอืม
ตีไป20% 30% ไอ้เก็บเอาไว้ทำเป็นทุนต่อเสริมต่อไปครับ
อืม โดยเฉลี่ยแต่ละคนก็ได้ประมาณ
เต็มที่ก็แล้วแต่ราคาแล้วแต่ที่เราขายมากขายน้อยเต็มที่ก็ได้
อืม
3-4 พัน
3-4 พัน
ประมาณต่อคนครับผม
ครับก็เรียกว่ามาเพิ่มเติมในส่วนที่เราได้จากมูลนิธิเมาไม่ขับ
ครับ
ครับ
ก็เดือนหนึ่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ของพวกผมไม่ได้
อ่ะไม่ได้เหรอ
ก็จะเป็นคนพิการ
เป็น ใช่
ในพื้นที่
อ๋อ
หรือ คนพิการที่เขาได้สิทธิ์นะครับ
อ๋อฮะ
ครับผม
ครับเพราะพวกผมมันมีสิทธิ์ตัวนี้แล้วมันก็ไม่ได้อะไรก็ได้แค่นี้
อืม
ก็ได้อยู่ดูแลแทนเขาอ่ะ
อ๋อ ได้ดูแลแทนเขา
ใช่ครับ
เราช่วยคนพิการอีกทีหนึ่งครับ
อืมนี่ก็เรียก
ใช่
พิการ
ว่าเพื่อนช่วยเพื่อนเลยนะ
คนพิการช่วยคนพิการครับผม
ใช่
สุดยอดนะหมายถึงคนทีมที่ดูแลเนี่ย
ก็ ทุกคนครับทุกคนครับ
ทุกคนน่ะหมายถึงทีมที่ดูแลเราก็มีความสุขเนาะ
ใช่ครับ ครับ
ครับ
กับการได้ทำให้คนอื่นเพื่อนที่พิการด้วยกัน
ใช่ครับที่เขามาทำไม่ได้
อืม
บางคนเขาก็ติดเตียงบางคนเขาก็
บางคนเขาเป็นต่างกว่าเราครับ
บอกตรงผมฟังแล้วผมอึ้งแทนเลยนะ พวกคุณนี้จิตใจงดงาม คนขาดีมือดีอย่างพวกผมเนี่ยไอ้ความคิดแบบนี้ยังไม่มีนะที่จะทำให้เพื่อนนะ แต่ละคนก็ขวนขวายหาผลประโยชน์เพื่อเข้าตัวเองทั้งนั้น
เนี่ยอย่างถ้าเกิดผมอยู่อย่างนี้นะ
อืม อืม
ผมไปประกอบอาชีพอื่นก็ได้
อืมครับ
เพราะว่าขายเสื้อผ้าเราขายช่วงเย็นใช่ไหมกลางวันก็ทำงานมาไม่ขับไป
อืม อืม
แต่เราสละเวลาตรงนั้นมาอยู่ที่นี่
อยู่ที่นี่เต็มเวลาเลย
ใช่ครับ
ไอ้ส่วนที่เราจะไปเป็นเถ้าแก่น้อยตรงนั้นก็
ก็รายได้ ก็ขาดหายไป
<laughs> ขาดหายไป
<laughs> ก็ไม่เป็นไรครับเราก็อยู่ได้เราก็ถือว่าเอาพออยู่พออยู่ได้นะครับ พออยู่พอกินเศรษฐกิจอะไรนะพอเพียง
เศรษฐกิจพอเพียง
ครับเหมือนที่
ในหลวงท่าน
พ่อหลวงครับพ่อหลวงร.9ท่านได้ให้ไว้ครับ
ครับ ท้ายรายการ มีอะไรอยากจะพูดกับ เพื่อนๆ ที่พิการบางส่วนท้อแท้บางส่วนเป็นผู้พิการใหม่ ที่กำลังเข้าสู่ระบบตรงนี้ มีอะไรจะพูด
ผมก่อนก็อยากให้คนพิการที่เป็นใหม่หรือว่าเป็นเก่าที่ดูรายการอยู่ให้ออกมาสู้ให้ออกมาว่าใช้ชีวิตออกมาเป็นคนปกติครับการใช้ชีวิตเหมือนว่าเราไม่ต้องไปอายไม่ต้องไปสนใจใครเราทำสิ่งที่เราใจเรารักกล้าทำกล้าคิดกล้าแสดงออกครับผม
อ่า สุเทพ
ผมก็ อยากให้คนพิการออกสู่สังคม ถ้าออกได้นะครับอย่างไปเที่ยวห้างสรรพสินค้า
อืม
หรือไปงานบูธต่างๆกับญาติพี่น้องเนาะบางคนเขาก็จะแบบ โอ้พิการไม่อยากจะไปไหนอายเขาอยู่บ้านอะไรเงี้ยมีอยู่ครั้งนึงครับผมก็ไปเที่ยวงานเนี่ยครับผมชอบหนังกลางแปลงเป็นส่วนตัวนะผมไปดูหนังกลับมาเขาบอกโอ้ พิการมึงยังอยากจะไปอยู่เนาะอะไรเงี้ยนะครับมีคนพูด ก็มันเป็นความสุขอะครับ ผมทำผมก็ไม่ได้หนักหัวใครนะครับ
อืม
เขาพูดไปอย่างนี้นะ เขา
อืม
ก็พูดไม่ได้
ครับ
เพราะผมไปเองเนาะผมไม่ได้ไปให้เขาพาไปเนาะ
ครับ
ผมก็ไปเองการที่เราออกไปสู่สังคมภายนอกอ่ะเราก็จะมีประสบการณ์ ไปเจอเพื่อน
อืม
บางทีผมก็ไปเจอเพื่อนที่พิการ
อืม
ก็ถามเขาว่าพี่ทำงานอะไรพี่อยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยบางทีเรามีงานเราก็แนะนำเขามาได้ บางทีเขามีงานดีๆเขาก็แนะนำเราไปได้ ครับ
การออกไปสู่โลกภายนอก
ใช่ครับมันมีประโยชน์หลายอย่าง
ด้านหนึ่งมันก็ได้ประสบการณ์กับเราแล้วก็ได้กำลังใจกลับมาด้วย
ได้ความบัน ใช่ได้ความบันเทิง
ไอ้ส่วนที่บูลลี่ก็ปล่อยๆเข้าไป
โอ้ปล่อยเขาไปครับที่ไหนก็มีครับ
ถือว่าเป็นไอ้บัวที่มันอยู่ใต้โคลน
ใช่ครับ
ครับ มีอะไรจะพูดกับสังคมคนดีๆทั่วๆไปไหมกับมุมมองต่อคนพิการ
ก็ไม่อยากให้เขามาดูถูกคนพิการ ครับว่าคนพิการอ่ะ เป็นภาระสังคมอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็พยายามที่จะไม่ให้มันเป็นภาระอยู่แล้วตอนนี้ แล้วก็มีหน่วยงานที่เข้ามาช่วยเราก็มีเยอะแยะ ครับ ก็อยากให้คนพิการนั่นแหละออกมาใช้ชีวิต แบบ
เหมือนคนปกติ
เหมือนคนปกติเพราะว่าตอนนี้อย่างปั๊มน้ำมันเขาก็ทำรองรับ
อืม
ที่ห้างที่อะไรเขาทำรองรับหมดเลยครับตอนนี้ครับ
สังคมก็ต้องช่วยเหลือดูแลกัน
ครับ
ครับสมานมีอะไรพูดทิ้งท้ายไหม
อยากให้คนพิการที่ดูรายการอยู่ครับออกมาสู้กับที่เราที่ความพิการของเราที่เป็นอยู่ครับ
ครับท่านผู้ชมครับนี่เป็นอีก2ตัวอย่างนะครับเป็นประสบการณ์ที่ดียิ่งนะครับที่เราเห็นพี่น้องคนพิการมีจิตใจที่เข้มแข็งสามารถที่จะยืนหยัดต่อสู้และยืนอยู่บนโลกใบนี้เป้าหมายสำคัญที่สุดคือเขาต้องการที่จะดูแลตัวเองจะไม่เป็นภาระของสังคม ที่สำคัญเขามีครอบครัวมีลูกที่จะต้องดูแลท่านผู้ชมครับต้องยอมรับว่าวันนี้สังคมไทยได้รับการพัฒนาทั้งคุณภาพจิตใจและการดูแลเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน วันนี้คนพิการได้รับการยอมรับจากสังคมทุกภาคส่วนไม่ว่าจะภาครัฐหรือภาคเอกชนหลายๆส่วนต่างเข้ามามีส่วนสนับสนุนให้พี่น้องคนพิการสามารถยืนอยู่ได้ สมาคมส่งเสริมอาชีพคนพิการก็เป็นองค์กรหนึ่งที่จะดูแลวิถีชีวิตคุณภาพชีวิตของพี่น้องคนพิการวันนี้ทางสมาคมอยากจะขอความร่วมมือจากท่านผู้ชมทุกคนนะครับที่มีจิตกุศลร่วมกันบริจาคเงินเพื่อที่จะมาจัดหาวีลแชร์แก้ปัญหาให้กับพี่น้องคนพิการซึ่งวันนี้ต้องยอมรับครับว่าบ้านเมืองไทยเรามีหลายล้านคน หลายส่วนยังขาดความช่วยเหลืออยู่เพราะฉะนั้นเงินทุกบาททุกสตางค์ตามเจตนารมณ์ของท่านสมาคมพิการพร้อมที่จะนำมาสนับสนุนอาชีพส่งเสริมคนพิการครับ